สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณริมบ่อนะครับซึ่งตอนนี้น้ำได้ท่วมตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ จะถึงเอวอยู่แล้วครับ วันนี้ครับผมเลยจะต้องมาทำการขุดกล้วยครับเพื่ออย่างน้อยหลังน้ำลงผมยังมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กล้วยอยู่ครับเพราะไม่นั้นผมจะต้องเสียตังค์ไปซื้อใหม่ครับวันนี้ก็เลยต้องพยายามยื้อไม้ที่อยู่ในสวนอะไรที่ยื้อได้ก็พยายามจะยื้อครับยังไงเพื่อนๆที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วอยากจะให้กำลังใจผมหรืออยากจะส่งกำลังใจให้ผมก็ยังไงฝากไปกดที่ Subscribe ครับ แล้วยังไงก็วันนี้ครับผมก็จะต้องทำภารกิจครับไม่รู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับก็คือพยายาม ขุดไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรก็ตามครับพยายามยื้อให้มากที่สุดครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากต้นกล้วยชุดนี้ก่อนดีกว่าครับ นะฮะก็จะเป็นกล้วยที่ปลูกไว้นะครับก็เป็นกล้วยหอมเตี้ยกล้วยน้ำว้ากล้วยค่อมครับก็ต้องยื้อไว้ครับ ยังไงต้องพยายามยื้อครับ เพราะปีที่แล้ว หมดไปรอบนึงแล้วครับต้องเสียเงินไปซื้อมาใหม่ครับรอบนี้ก็ขอ เก็บให้ได้เยอะที่สุดครับ ต้นไม้ไหนที่พอเก็บได้ก็จะเก็บครับ นี่ฮะ ชีวิตเกษตรกรครับ เมื่อลุงบอกให้เราไปที่รับน้ำ เราไม่ยินดีรับแต่เราก็ต้องรับครับเพราะเนื่องจากว่าผลประโยชน์ของคนครับก็คือบอกแล้วฮะว่าเขามองประโยชน์ของคนในเมืองมากกว่าคนในชนบทนะครับคนชนบทอะอย่างผมฮะไม่ได้มีเงินทองเยอะแยะครับ เวลาเจ๊งก็คือเจ๊งเลยทีเดียวครับ ปีที่ผ่านมาครับ ก็น้ำท่วมไปแล้วผมเพิ่งซื้อของมาลงใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ป่าหรือในส่วนของกล้วยนะครับ วันนี้มาจมอีกแล้วครับ สั่งกล้วยมาจาก ตามที่ต่างๆครับเพื่อจะหวังมา ขยายพันธุ์ที่สวนครับสุดท้ายครับก็ตายหมดครับ นี่ก็เป็นไม้แดงครับที่เพิ่งได้ลงไปนะครับ ประมาณสัก 3-4 เดือนครับ ขุดมาจาก ที่มันอยู่ต่ำนะครับกลัวว่าน้ำท่วมตายครับสุดท้ายครับ น้ำมาอีกแล้วครับ ไม่รู้จะรอดป่ะครับยังไงก็พยายามยื้อครับ ส่วนกล้วยทั้งหมดครับที่เห็นครับคงต้องปล่อยครับเป็น กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับแล้วก็มีในส่วนของกล้วยที่มันเป็นปักช่องนะครับเป็นปักช่องนะครับก็คือต้องปล่อยให้จมครับ เอาเท่าที่จะได้ครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงนู้นนี่ครับตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีกล้วยหอม ไม่รู้ว่าจะ จมไปหรือยังครับต้องไปดูครับ ถ้าเกิดมันจมแล้วยังพอยื้อได้ผมก็จะยื้อครับถ้าเกิดมันจมจนยื้อไม่ได้ผมก็ต้องปล่อยครับ ก็ต้องดูก่อนครับ หลายคนอาจจะบอกนะครับว่า กล้วยสั่งใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ก็ใช่ครับถ้าเกิดคุณมีเงินนะครับหรือคุณมีทุนนะครับผมอะเจ๊งกับการปลูกต้นไม้แล้วโดนน้ำท่วมเนี่ยครับ ผมก็ต้องยื้อให้มากที่สุดครับ เพราะคนทำการเกษตรครับคือคนลงทุนนะครับไม่ใช่คนไม่ลงทุนนะครับ กว่าที่สวนผมจะเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้ผมใช้เวลา ประมาณ 7-8 ปีนะครับ สุดท้ายครับน้ำมา ปีเดียวจบครับไม่ต้องเหลืออะไรครับ ถ้าเกิดภาครัฐนะครับสนใจสักหน่อยครับนะฮะมันก็จะไม่เสียหายกันมากมายขนาดนี้ครับ คำว่ากระจายน้ำให้ทั่วถึงก็ดีครับแต่บางทีมาถึงผมเกินไปครับ ไอ้คนรากหญ้าที่เขาไม่มีเขาก็จมแล้วเขาก็เจ๊งครับ นะครับก็พยายามยื้อให้ได้ให้มากสุดครับ มันมีในเรื่องของกล้วยที่ผมปลูกครับก็มีทั้งในส่วนของกล้วยนาคก็มีนะครับกล้วยหอมก็มี อันไหนที่พอยื้อได้ก็ยื้อ ส่วนกล้วยเล็บมือนางกับกล้วยไข่มันรอดอยู่ครับ นี่นะครับ บรรดาหอยขมหอยเชอรี่ครับ กัดกินเต็มนะครับ ถ้าเกิดไม่ขุดก็ตายฟรีครับอย่างน้อยก็ยื้อกันครับ เดี๋ยวบนเนินนู้นก็จะต้องทำการขุดเหมือนกันครับ แต่ที่นี่ครับเดี๋ยวต้องเอาฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้จะเป็นหอมเตี้ยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ดูปริมาณน้ำครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขยับตรงนี้หน่อยครับมันอาจจะบังฮะ นี่ฮะ อยู่หน่อยเดียวครับประมาณคืบนะครับ ผมก็พยายามยื้อแล้วครับ แต่น้ำมันท่วมคันในส่วนของคัน บ่อทั้งหมดเลยครับ มันก็เลยยื้อค่อนข้างยากครับ นี่ฮะ หอยเชอรี่ครับลุมกัดกินเต็มเลยครับ ส่วนไม้อื่นนะครับอย่างมะฮอกกานีอย่างพวก ไม้แดงครับ หรือในส่วนของไม้ยางราคามันไม่แพงครับเรายังพอหาซื้อได้ครับมันต้นละแค่10-15 บาทนี่ครับ แต่กล้วยหอมเตี้ยหรือกล้วยอื่นมันแพงกว่าครับ นี่ก็ต้องยื้อครับเพราะเป็นกล้วยหอมนาคนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวยังต้องรอดอีกหลายหน่อครับอันนี้ นี่ครับเดี๋ยวยังไงผมจะเอาหน่อเล็กไว้ดีกว่าครับเพราะต้นใหญ่ไม่น่าจะไหวครับยังไงเดี๋ยวจะปล่อยไว้เนี่ยครับ นี่นะครับยังรอดอีกหลายหน่อครับ ก็เสร็จแล้วครับกับภารกิจการขุดหน่อกล้วยหนีน้ำครับซึ่งสำหรับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วอยากให้กำลังใจผม หรืออยากจะมาดูคอนเทนต์คลิปอื่นครับก็ยังไงสามารถกดติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอเพียงครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจผม ในการที่ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับ และกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรเอดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ